นี่คือในส่วนแพ็กเกจเติมตังค์นะครับ จากแพ็กเกจ 3,200 ก็จะเหลือ 2,340 จาก 1,600 ก็จะเหลือ 1,170 โอ้โห อันนี้มีรับประกันครับว่าถูกที่สุดแล้วครับ แล้วก็เวลาเติมตังค์เนี่ยก็พูดว่า ผ่านมาทางจากหมีนะครับ เพราะว่าจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเปิดกาชาได้แต่ตัวที่ต้องการนะครับ
ถามหน้าทีฟานะครับ ก็ตามนี้เลยครับ รูปร่างแบบ B นะครับวัยรุ่นเนาะแล้วก็ลักษณะพื้นฐานเป็นหน้านักรบนะครับ เอ้ยไม่ใช่ละ เนี่ยครับวัยรุ่น อายุวัยรุ่นเสียงวัยรุ่นนะครับสีผิวตามนี้เลยนะ น้องๆผู้หญิงที่เห็นถามมาก็ทำให้นะครับ ปรับแบ่งหน้าวัยรุ่นมันเหมือนก็เหมือนเนาะเหมือนแหละ <laughs> ก็ เนี่ยครับ เดี๋ยวมีขอรีบไปอย่างไวเลยนะน้องๆผู้หญิงก็หรือใครที่ชอบโครงหน้าแบบนี้ก็ สามารถปรับไปทำเป็นทีฟ้าได้นะครับ นี่ส่วนในผมนะครับ22เนาะ110 2533นี่นะครับ เนี่ยครับหลักๆก็แค่นี้ครับ30 2 3 5ตามนี้เลยครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับทีฟ้าเนาะเดี๋ยวร่างกายก็มีปรับตามนี้เลยครับ ดูไกลๆก็เหมือนอยู่นะดูไกลๆก็เหมือนอยู่โอเคอยู่แล้วแหละ นะครับแค่นี้ครับในส่วนของหมัดเพลิงนะครับหมัดไฟหมัดมังกรไฟอันนี้มีคนถามหมีเยอะนะครับอันนี้เดี๋ยวหมีขอพาไปแรกเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปเก็บอีก3หมัดเนาะเผื่อเพื่อนๆอยากเล่น เนี่ยครับมาที่คุณป้าเนี่ยครับ คุณป้าตายไปแล้วก็มาแลกได้นะครับก็ แลกที่ ก็อดดิกเนี่ยครับความทรงจำของ ร้อยกิ่งอะครับเป็นบอสตัวที่2ของเกมเพื่อนๆไปฆ่าเสร็จก็แลกเนี่ยครับบัตรมังกรร้อยกิ่งแลกง่ายมากครับ เดี๋ยวหมีพาไปเก็บอีก3หมัดนะครับ วิธีเอาหมัดนะครับก็นะครับ กระท่องกุ้งต้มเนาะ เพื่อนๆสามารถมาเอาได้แต่แรกเลยครับนี่ครับเริ่มมาก็ได้ ชนะบอส2ตัวโหลดลงมาตรงนี้ครับแล้วก็วิ่งมาตามหมีเลยเนาะ นี่เลข3เอาง่าย เพื่อนๆสามารถมาเก็บตั้งแต่แรกได้เลยครับ เนี่ยสปีด อันนี้ครับพอมาถึงตรงนี้ครับเราก็จะเจอกับ คนขายกุ้งเนาะเขาชื่อว่าอันธพาล พอเราจัดการเขาเราก็จะได้หมัดครับเดี๋ยวหมีจัดการให้ดูเนาะเราก็จะเข้าไปคุยกับเขาดีๆครับแต่ว่า ฮะไอ้บ้านี่มันเป็นใคร ไอ้บ้านี่มันเป็นใครมองอะไรมีปัญหาเหรอโอ้ครับพี่โอ้ผมกลัวจังเลยครับ อะไรกันเฮ้ยไอ้นี่ใส่หัวไปซะเดี๋ยวฆ่าเลยโอ้มาเลยครับ ก็มาดิครับ โอ้โหมันจะขู่ฆ่ากูท่าเดียวเลยว่ะงั้นก็ได้เลยครับพี่ชาย ถ้าจะขนาดนี้แล้ว รู้จักพลังดาบคาวไหมพี่ชาย พี่ต้องไม่รู้แน่เลยแต่เดี๋ยวผมจะทำให้พี่รู้เอง เอาแค่ดาบก็พอ อ้าวทีเดียวตายไอระยำ <laughs> นะครับเราก็จะได้หมัดลูกตุ้มลูกเหล็กนะครับผมซึ่งก็ได้มาจากอันธพาลนะครับ ความจริงแล้วข้าเองก็อะไรวะแต่เองตายไปแล้วอะ ต่อไปเป็นวิธีเก็บหมัดลูกตุ้มนะครับไปที่นะ เดี๋ยวมีขออนุญาตพาวามาตรงนี้นะครับเราเดินใหม่เลยแล้วกันถ้าอย่างนี้เนาะ ขึ้นฝั่งไหนวะอ๋อจำได้แล้ว นี่ครับวิธีการเอาหมัด ลูกตุ้มหนามเนาะให้เราวาร์ปมาเอลเดียนครแห่งธุลีนะครับอันนี้จะเป็นช่วงที่ปราสาทถล่มแล้วเนาะแต่ว่าเพื่อนๆสามารถมาเก็บได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยเนาะ ช่วงที่ปราสาทยังไม่ถล่มให้เราวิ่งมาตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นหางมังกรเนาะ มันจะอยู่ใกล้กับที่ที่เราเก็บหินแร่ขาวบวก10อะครับ พอเรามานี้เสร็จก็ให้เราเข้ามาแล้วโดดเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับก่อนนครหลวงเอลเดลล่มเนี่ยก็ให้มาเก็บพวกธนูแบ็คโบก่อนเนาะ แล้วก็หอกสายฟ้า แส้ แล้วก็อะไรอย่างนะหมีจำไม่ได้ละ หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยตรงนี้ถ้าเรากระโดดลงไปเห็นไหม เอ๊ะ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นั่น อันนั้นคือหินแร่บวก10ครับผมนี่ อยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วก็ลงไปเก็บหมีแนะนำให้เพื่อนๆมา save ก่อนนะครับอ้าวเฮ้ยที่ save หายเหรอ อ๋อมาตอนโดนถล่มมันไม่มี save เนี่ยถ้าเกิดเราโดดลงไปตรงนี้มันก็ได้หินขาวบวก10เนาะ นี่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยครับนี่โดดลงไปก็ได้เลย แต่อันนี้เรามาเก็บหมัดเนาะ นะครับเราก็วิ่งยาวเลยครับเนี่ยเก็บหมัดง่ายๆ วิ่งฝั่งขวาขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวหมีพาไปเก็บหมัดสนับมือสนับหนึ่งเนาะก็จะครบเลยสายหมัดก็จะเก็บหลักๆก็จะมีอยู่แค่3หมัดเนี่ยแหละครับแล้วแต่การใช้งานนะบางคนเล่นสาย bleeding ก็อาจจะเป็นเล่นลูกตุ้มหนามเนาะ แต่ถ้าอยากเป็น Tifa จริงๆ Tifa นางคงไม่ใช่ลูกตุ้มหนามอะคงเป็นหมัดธรรมดาสนับมือเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆแต่ชุดที่กระโปรงสั้นๆให้เป็นเหมือน Tifa เนี่ยอันนี้หาไม่ได้ว่ะ โทษครับไม่ใช่โบสถ์นี้ต้องอีกโบสถ์หนึ่งเดินเนี่ยตรงนี้ไปก็ได้ละ พอเราเข้าโบสถ์นี้เสร็จเนี่ยครับเนี่ย NPC มันอยู่ตรงเนี้ยครับ เอ๊ะอยู่ไหนวะ อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าหมีเก็บไปแล้วเนาะก็เนี่ยเพื่อนๆก็เก็บไปนะครับอันนี้ก็จะได้หมัดลูกตุ้มหนามแล้วนะครับต่อไปหมัดหนึ่งก็จะอยู่เดี๋ยวหมีพาเริ่มเลยนะครับนะครับแต่ แต่เนี่ยพอเราวางตรงนี้เสร็จเนี่ยให้เรากระโดดข้ามฝั่งมาตรงนี้นะครับเราก็จะเจอพ่อค้ามันคือกระท่อมที่4อ่ะ กระท่อมที่เราเจอนักล่ากระดิ่งคนที่4เนาะเพื่อนๆไปเปิดย้อนดูคลิปเก่าได้หรือเดินตามหมีมาเลยก็ได้ อันนี้ไม่ต้องสู้เนาะแค่มาคุยกับพ่อค้าเราก็ซื้อหมัดได้แล้วก็จะครบ3หมัดเทพนะครับผมที่ใช้งานง่ายๆหมอแล้วสายหมัดมันเก็บหมัดง่ายเก็บหมัดเสร็จก็สามารถเล่น end game ได้เลยด้วย ถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะ นายหายไปอีกแล้วเอามันอยู่ข้างนอกคนนี้ เจ้าคนพิลึก เดี๋ยวผมก็โดดฟันเลยนี่ เนี่ยครับผมอันนี้มันเป็นหนับหมัดหนามโทษที นะครับสนับมือสนามเนี่ยเราก็ซื้อไปอันหนึ่งเนาะแต่ว่าหมีจะมี ประมาณอย่างละ2อย่างละ3แล้วอะหมีก็เลยไม่เอาเนาะ ก็จบกันไปสำหรับวิธีหามา3อันนะครับแค่นี้เพื่อนๆก็จะเป็นTifaจังได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อนะครับ